เป่นเือนทำความสะอาดบ้านจ้าถือมุมเลยแหะมันจะมีน้อยน้อยมาก,นมากในสมัยนี้ใช้แหละไ,ไปตามช่องได้นะคะเขาก็จะเดินไปตามช่องนั้น ออกจากมุมนู่นเพื่อกดคนไว้ให้เท้าเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็มันเก็บไปนะอ่ะควรไปกรองให้ให้เขาเก็บไปช่วยได้เยอะค่ะเพื่อนๆมีน้องเข้ามาอยู่ด้วยเนี่ยทำความสะอาดบ้านจ้า นี่ก็ทำยอะไรเยอะเลยปกติฝนในห้องงานแบบนี้เดี๋ยวต้องจะไปมลมนองค่ะไปลมนองใช้ได้เยอะ ขอให้เป็นที่เป็นทางแล้วก็พอให้น้องๆเขาที่จะเดินใช้ตัวช่วยค่ะเรากวาดเศษผงใหญ่ๆไปแล้วเศษผงละเอียดก็ต้องฉันแล้วก็มันก็จะมีผ้าถูไปด้วยนะคะผ้าถูไปด้วยอ่าน่ารักค่ะน่า มาแบบนี้เดี๋ยวต้าจะไปมนอนค่ะไปนอนค่ะนะคะสะอาดนะคะเหนไหมสะอาดนะคะสวัสดีค่ะช่องก็จะคลุ้งไปนะฝุ่นละเอียดนะถ้าเราใช้ตัวช่วยก็ไปตามช่องได้ค่ะ เขาอ,ออกจากมงมลแล้วก็เดียนเป็นเดียนยของให้เป็นที่เป็นทางแล้วก็พอให้น้องๆเขาที่จะเดินก็จะเป็นคาบนะคะเพื่อนเดียนเป็นเดียน ทำความสะอาด right. ออบ้านจ้าก็ดูจ้วหน่งหนงดนึ่งหนึ่วหนึ่งปดึ้งหน่ะเน็ดไปนึ่งหนนะ่งห่านึ่าน้า ทำความสะอาดบ้านจ้าเชื่อได้เยอะเลยปกติฝุ่นในห้องนะสะอาดนะคะเห็นไหมะสะอาดไหมคะ สวัสดีค่ะมา,างนี้เดี๋ยวต้องะไปหมนอนค่ะไปมนอนค่ะแล้วก็เราทำเองแล้วก็กว่าเอาเศษผงใหญ่ๆไปก่อนทีนี้ก็มา,มาเกียวจะเป็นค้าบนะคะเพื่อนเป็นเดียงเดียงเด่น สะอ่านห้องนอนอกอจะเป็นคราบนะคะเพื่อนมันเป็นตัวช่วยนะ่ะเบาไปเยอะเลยเรื่องฝนละเอียดนะคะเพื่อนมันจะให้ตัวช่วยนะคะเ็แม่ก้า นี you, Terror, ่ก็ทำใช้ตัวช่วยนะคะเอ็นหมกาาะตูไปด้วยค่ะเช็ดไปเช็ดไปนะคะก็จะเป็นคลาบนะคะเพื่อน ก็จะตูไปด้วยค่ะเช็ดไปเลไนนะคะก็ไปตามช่องได้นะคะเขาก็จะเดินไปตามช่องนึ่เขาออกจากมงมน้ตแล้วต้องให้ตัวช่วยเอาผงละเอียดออกไปก่อนนะตัวช่วยตัวช่วยนะคะเขาจะ เก็บฝุ่นไปด้วยค่ะจะมีน้อยน้อยมาก,นมากในสมัยนี้ใช่แรบไปตามช่องได้ค่ะเ,คเขาก็จะเดินไปตามช่องเนี่ยพออ,ออกจากมงมนู้นก็จะฝนแรงไปเยอะเลยค่ะเพราะว่า ถ้าเราไม่เอาเศษผงละเอียดออกไปก่อนเวลาเราถูก็ไปตามช่องได้นะคะเก็จะเดินไปตามชอม่องเนึพอออกจากมุมนน้ลก็จะแเขาจะกองฝุ่นละเอียดด้วยฝุ่นละเอียด,ด,ดยดดิบเลย นี้ก็ต้องใช้ตัวช่วยค่ะอาทิตย์หนึ่งก็ทาครั้งหนึ่งบางทีก็ถ้าฝุ่นไม่มีก็เป็นเดือนแล้วนะคะเราต้องให้ตัวช่วยเอาผงละเอียดออกไปก่อนนะตัวช่วยตัวช่วยนะคะเขาจะเก็บฝุ่นไปด้วยค่ะนี่มันเป็นตัวช่วยนหละเบาไปเยอะเลยเรื่องฝุ่นละเอียดนะคะเพื่อน มึงจะใช้ตัวช่วยนะคะเ็นไม่กแล้วก็เราทำเองแล้วก็กว่าเอาเศษผงใหญ่ๆไปก่อน ทีนี้ก็มาองก็จะคลุ้งไปนะฝุ่นละเอียดนะถ้าเราใช้ตัวช่วยก็เขาจะออกมาได้ไล่นอะออกมาทางนี้จ้าคลิปนี้แค่นี้ก่อนขอนแรงไปเยอะเลยค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่เอาเศษพงละเอียดออกไปก่อนเวลาเราถูก็ นะคะทำความสะอาดห้องนอนช่วยได้เยอะค่ะเพื่อนมีน้องเขา้ามาอยู่ด้วยเนี่ยน่ารักนะคะทำความสะอาดห้องนอนอ๋อ จะเป็นคราบนะคะเพื่อนแล้วก็เราทำเองแล้วก็กว่าเอาเศษผงใหญ่ๆไปก่อนทีนี้ก็มาเาก็บรนะคะทำความสะอาดห้องนอนเขาจะออกมาได้ไน่นอนออกมาทางนี้จ้า ิปนี้แค่นี้ก่อนเขาจะออกมาได้ไหม่นอะออกมาทางนี้จ้าคลิปนี้แค่นี้ก่อนาบนะคะทำความสะอาดห้องนอนอาอท,ทิตย์หนึ่งก็ทำครั้งเดี่ะบางทีก็ ถ้าฝุ่นไม่มีก็เป็นเดือนแล้วนะคะนะคะสะอาดแล้วนะสะอาดนะคะ,ส,ะ,ะ,คะสวัสดีค่ะเชื่อใจเยอะเลย